ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ สี่สิบหก นะคะ สัปดาห์ที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤศจิกาค่ะ สัปดาห์นี้หนิงออกพบลูกค้าทั้งหมดหนึ่งบริษัทนะคะ ก็คือจะเป็น Grand U นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือจะเข้าไปพบช่วงบ่ายค่ะ สัปดาห์นี้มีเลื่อนสองที่นะคะ ก็เลยได้ไปพบที่เดียวนะคะ ซึ่งงานประจำสัปดาห์นี้ของหนิงนะคะ ก็มีทำสัญญาให้กับ Noble นะคะ เพราะว่าเพิ่งสรุปกันได้ในเรื่องของการวางโค้ด ตอนแรกที่จะวางโค้ดเนี่ยหนึ่งโค้ดสิบสอง เดือน ก็คือทำเป็น contract หนึ่ง ทำ contract หนึ่งปีนะคะ เดือนละโค้ดนะคะ แต่เนื่องจากว่าทางลูกค้าเนี่ยเขา หนึ่ง ยู อาร์ แอล เนี่ยเขาจะมีสองภาษา ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ก็เลยสรุปว่าจะวางทั้งสองโค้ดเลยนะคะ เนื่องจากว่าของเราเนี่ยวางโค้ดได้แค่โค้ดละหนึ่ง ยู อาร์ แอล นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งไทยทั้งอังกฤษก็คือต้องวางทั้งสองที่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปว่า วางเดือนละสองโค้ดใส่ contract หนึ่งเดือนหนึ่งปี นะคะ ซึ่งยอดก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ จาก สองแสนสี่หมื่น ก็เป็น สี่แสนห้าหมื่น นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำราคาไปให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ของ Noble ก็จะมีเรื่องประสานงานเรื่องเทคนิคการ วางโค้ดวาง ไอ ดี ของเขาเพื่อที่จะได้ทราบว่า เบอร์นี้มาจาก Q Cellular อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็ได้ประสานงานกับต้อมกับพี่ชัดนะคะ ซึ่งสรุปแล้วว่าเราจะไม่ทำให้นะคะ เพราะว่าเรากลัวเรื่อง ปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์เราจะมีปัญหา นะคะ เราก็เลยแจ้งลูกค้าไปว่าเราไม่ทำนะคะ ก็คือจะทำแบบที่เราทำได้ แล้วก็ไม่อันตรายนะคะ ตอนนี้ก็คือสรุปกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็รอแค่ quotation อย่างเดียวนะคะ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เพราะว่า quotation นี่คุยกันมา สองสาม รอบแล้วนะคะ แล้วก็ทางนายเขาก็อยากให้ทำเป็น contract ด้วยนะคะ ก็หลังจากเข้าไปพบรอบที่สองนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็รอแค่ลูกค้าเซ็นอย่างเดียวนะคะ ตารางนัดพบลูกค้าของ week หน้าของนิกก็จะมีบางกอกนิวสมายนะคะ เอ็ม ไอ Agency Everland แล้วก็ Trainfo นะคะ ก็มีลูกค้าที่เลื่อนจากสัปดาห์นี้ด้วย ก็เลยเป็น เป็น week หน้าแทนนะคะ แล้วก็ สรุปยอดขายนะคะของพฤศจิพฤศจิกายนก็จะมีของ ที พี ซี ที่เดียวอยู่เลยที่ใส่คอลเลคชันมาแล้ว แล้วก็หมดสัญญาไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็อยู่ระหว่างการประชุมว่าจะทำการต่อหรือเปล่านี่ก็พยายามคุยให้ลูกค้าต่อสัญญาเพิ่มนะคะ แล้วก็จะดูราคาพิเศษให้ลูกค้านะคะ สำหรับ forecast นะคะที่ forecast ไว้นะคะ House สามสิบห้านี่ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าทางนายเขาก็กลัวเรื่องกฎหมาย นะคะ ส่วนนิสสันที่ว่าจะซื้อ หก เดือนนะคะ ตอนนี้โดนตัดงบนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลยนะคะสำหรับนิติพลคลินิกก็ยกเลิกไปเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าคุณหมอเขาต้อง การเป็นแบบ Q Cellular บวก เอส เอ็ม เอส Auto ซึ่งเรายังทำให้ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องรอระบบเรานิดนึง ถ้าระบบเราได้ลูกค้าก็สนใจนะคะ แล้วก็ยังมีที่เหลืออยู่ก็มี Imagine นะคะ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าของก็รอสรุปเรื่องโปรโมชั่นนะคะ ส่วน เอ พี นี่ก็ตามอยู่นะคะ ทางหัวหน้านะคะก็ตามแต่ว่าคนที่ประสานงานให้เนี่ยก็ก็ยังยังยุ่งอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะพยายามตามให้ทันเดือนธันวานะคะ แล้วก็ชาญอิสระนะคะชาญอิสระนี่ก็ที่คุยกันไว้เบื้องต้นเนี่ยสิบแปดโค้ดต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น นะคะ แล้วก็ลูกค้าให้ทำเป็น contract สามเดือนกับหกเดือนไปให้พิจารณาด้วย เพื่อที่จะได้เป็นตัวเลือกว่าจะ contract สามเดือน หรือว่าจะ contract หกเดือนนะคะนี่ก็เลยประมาณการที่ สองแสนเก้าหมื่น หนึ่งเดือนก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าวางหลายโค้ดนะคะ ซึ่งสิ้นเดือนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะเข้าไปคุยรอบสุดท้ายกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากผู้บริหารจะเข้าด้วยนะคะ แล้วก็เฟรเกนกรุ๊ปนะคะ ตอนนี้ก็รอประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้พอดีป่วยนะคะ ก็เลยการประสานงานมันก็เลยล่าช้าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็โนเบิลที่หนิงแจ้งมาสักครู่นี้ก็ สี่แสนห้าหมื่น นะคะ ก็คาดไว้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ค่อนข้างหลายแสนเหมือนกัน ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้ก็พยายามดูแลลูกค้าอยู่ค่ะ สำหรับปีนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ